และนี่คือเมนูเกาเหลาเส้นวัว กับเนื้อ smoke ของร้านที่มีความหอมมากๆ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้านเนื้อต้มบ้านม้าย่านรามคำแหง ที่นี่เขาจะตกแต่งร้านสไตล์ยุคบาโลน หรือยุคโบราณนั่นเองครับ เมนูของทางร้านนะครับส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อเกือบทั้งหมดเลยนะครับ และเมนูที่ผมสั่งวันนี้นะครับก็คือเกาเหลาไม่ใส่ผักทุกชนิดนะครับ ส่วนเส้นวัวนะครับผมซื้อเพิ่มเข้าไปใส่ไปในเกาเหลาเองนะครับ ซึ่งบอกเลยครับว่าเส้นวัวมันดีมากนะ มันมีความนุ่มนะครับ มีความละมุนนะ แล้วก็มีความหอมเนื้อมากๆนะ จากตัวเส้นนะครับ กินคู่กับน้ำซุปนะครับ คือดีมากๆเลย ภายในเกาเหลานะครับเขาก็จะมีเนื้อตุ๋นชิ้นใหญ่ๆ จุกๆนะ ต่อด้วยเนื้อลมควันนะครับ บอกเลยว่ากลิ่นมันหอมมากนะครับ กลิ่นของความ smoke ตอนที่กินเข้าไปนะครับ มันจะได้ feel เบคอนนิดนึงนะครับ แต่ว่ากลิ่น smoke เนี่ยมันคือมันหอมสุดจริงๆนะครับ และสุดท้ายในเกาเหลาจานนี้นะครับก็คือลูกชิ้นนะครับ เนื้อตรงนี้จะไม่ได้แน่นมากนะครับ แต่ว่าได้กลิ่นเนื้อวัวชัดมากนะครับสัมผัสตอนที่เรากินเข้าไปนะครับตัวนี้ ส่วนอีกเมนูที่ผมสั่งนะครับจะเป็นหมี่เหลืองต้มยำนะครับต้องบอกเลยว่าต้มยำของที่นี่นะครับเขาจะให้เราปรุงเองนะครับคือเขาจะมีพริกมาให้นะครับส่วนน้ำส้มสายชูนะครับอันนี้เราก็ปรุงเอง ส่วนเส้นของที่นี่นะครับจะไม่เหมือนร้านอื่นนะครับเพราะเส้นนี้เขาจะมีความนุ่มมากนะครับแล้วก็เป็นเส้นที่เขาทำเองครับต่อไปเป็นเนื้อย่างจิ้มแจ่วนะครับเราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาติดมันหรือไม่ติดมันนะครับผมเลือกติดมันมานะครับตัวเนื้อจะมีความนุ่มมีความฉ่ำในตัว มีความเหนียวนิดๆส่วนแจ่วของที่นี่นะครับจะไม่เปรี้ยวนะครับจะออกเผ็ดน้อยๆนะครับแนะนำให้ใส่น้ำส้มสายชูเยอะๆครับสำหรับใครที่ชอบกินแจ่วเปรี้ยวๆแซ่บๆนะต่อไปเป็นซาลาเปาไส้เนื้อ ตัวซอสของเขานะครับค่อนข้างมีความเอกลักษณ์นะครับมีความนุ่มละมุนหอมเนื้อ และแป้งนุ่มกำลังดีครับ และนี่คือเมนูลับของทางร้านเป็นเบอร์เกอร์เนื้อ รสชาติโดยรวมถือว่าค่อนข้างแปลกใหม่ครับเพราะซอสที่เขาทำเนี่ยน่าจะเป็นซอสจากทางร้านโดยเฉพาะ ส่วนตัวเนื้อไม่ต้องพูดถึงครับ นุ่มกินง่ายหอมเนื้อ สรุปโดยรวมของร้านนี้นะครับเนื้อเขาจะมีความหอมนะครับแล้วก็น้ำซอสที่มีเอกลักษณ์ในตัวนะสำหรับใครที่ชอบกินต้มยำหรือกินแจ่วนะครับเปรี้ยวๆนะ ตรงนี้เขาก็มีเครื่องปรุงนะครับให้เราปรุงเองได้ครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมหัวใจกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับแล้วเจอคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ